โหปลาคาร์ฟเต็มเลย โอ้โหปลาเยอะมากๆเลยครับ โอ้ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากโอ้มีปลาสวายด้วยนะครับปลาสวายเผือก น่ารักมากปลาสวายเผือก โอ้โห มีปลาสวายเผือกตัวเดียว อยู่กลางฝูงปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟเยอะมากๆ
เนี่ยเรามีที่เราขุดบ่อเนี่ยปลาคาร์ฟไม่ได้ปลาจะเข้า